สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับวันนี้เวลา 18:56 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ตามลำดับดังนี้
นายฮาจีอิสมาอิลบินฮาจีอับดุลมานับเอกอัครราชทูตบรูไนดารุสลามประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ในโอกาสนี้นางฮาจะไซนับบินตีอาวังฮาจีตัวภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย นายคริสเตียนเรเรนบาเกสโตเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐชิลีประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ในโอกาสนี้นางมาริอาเดลกาเมมาติเนสอาโรเซเมนาภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคล ไปยังเจ้าผู้ครองราชรัฐลักเซมเบิร์กในโอกาสวันชาติของราชรัฐลักเซมเบิร์กซึ่งตรงกับวันที่ 23 มิถุนายน 2564 ความว่าแกรนด์ดุกองรีแห่งราชรัฐลักเซมเบิร์กในโอกาสวันชาติของราชรัฐลักเซมเบิร์ก หม่อมฉันมีความยินดีขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีเพื่อฝ่าพระบาทและพระราชวงศ์ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์และทรงพระเกษมสำราญทั้งเพื่อความรุ่งเรืองไพบูลย์ยิ่งขึ้นของราชรัฐลักเซมเบิร์ก หม่อมฉันเชื่อมั่นว่าไมตรีจิตมิตรภาพอันใกล้ชิดและความร่วมมือในกิจการด้านต่างๆระหว่างประเทศของเราทั้งสองจะเจริญรุดหน้าต่อไปเพื่อประโยชน์สุขร่วมกันของประชาชนทั้งสองฝ่ายพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาท
วันนี้เวลา 13:59 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดา พระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้พระสงฆ์และคณะบุคคลต่างๆเฝ้า และเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นายเสกสรร วัจนพงษ์พันธ์ นายกสมาคมกลุ่มโรงเรียนค่ายพุทธบุตร อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี นำข้าราชการครูที่เกษียณอายุราชการปี 2564 ซึ่งทำหน้าที่วิทยากรพิเศษ และสมาชิกสมาคม ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน สมทบทุนมูลนิธิรามาธิบดี และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสินค้า 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ของจังหวัดชลบุรี ในโอกาสนี้พระภิกษุร่วมเข้าเฝ้าด้วย รองศาสตราจารย์สุภาวินีสัตยาภรณ์รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์นำคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดทำโครงการฝึกอบรมงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนและงานฐานทรัพยากรท้องถิ่น ให้แก่บุคลากรในหน่วยงานที่เป็นสมาชิกโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมทบทุนมูลนิธิโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือแลลายผ้าทอเมืองลับแลเพื่อพระราชทานตามพระราชอัธยาศัย นางสายสมวงศาสุลักษณ์ประธานมูลนิธิร่วมน้ำใจต้านภัยเอดส์นำนายเอกกฤษนารายรักษาและคณะสถาบันส่งเสริมภูมิปัญญาไทยสู่สากลทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อพระราชทานเป็นค่าอุปกรณ์การศึกษาชุดนักเรียนและชุดกีฬาแก่เด็กกำพร้าและเด็กด้อยโอกาสโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ 48 พรรษาในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
สนองพระวรกายพระเจ้าค่ะ
ฝ่าละอองพระบาท
ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษเภสัชกรอภิสิทธิ์ฉัตรธนานนท์ประธานมูลนิธิคุณแม่คุณภาพนำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้
ทางคณะกรรมการ และ บริการให้นำคณะผู้มีจิตศรัทธา
นางสาวจิราพรสิริคำรองผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยและคณะทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนโรงเรียนสอนคนตาบอดพระมหาไถ่พัทยาในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในการจัดทำระบบไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์
พระราชูปถัมภ์ และกระเช้าผลิตคุณ
นางสาววรรณสิริตั้งคารวะคุณผู้แทนกองทุนคุณแม่เพ็ญประภาตั้งคารวะคุณและครอบครัวตั้งคารวะคุณทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนวิทยาลัยเทคโนโลยีพระมหาไถ่หนองคายในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและสมทบทุนจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย นางสาวสิรินทราจงพิพัฒนสุขรองประธานกรรมการมูลนิธิเริงชัยสุรีมาศจงพิพัฒนสุขและคณะผู้บริหารบริษัทสำนักพิมพ์วัฒนาพาณิชย์จำกัดทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนวิทยาลัยเทคโนโลยีพระมหาไถ่หนองคายในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เป็นหนังสือเด็ก
นายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนำคณะกรรมการอำนวยการจัดงานร้านกระทรวงสาธารณสุขเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี 2563 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นางรัชรินทร์วงศ์รจิตนายกสมาคมแม่บ้านสาธารณสุขนำคณะกรรมการสมาคมทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนเพื่อบำรุงสภากาชาดไทย พลเอกประชาพัฒน์ วัจนรัตน์เจ้ากรมพระธรรมนูญสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนำคณะบุคคลทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสิ่งของเพื่อพระราชทานไว้ใช้ในการประกอบอาหารพระราชทานแก่บุคลากรทางการแพทย์และประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโรคโควิด -19 ดังนี้ นายทรงพลโง่รุ่งเรืองกรรมการผู้จัดการบริษัท Commonwealth Commercial จำกัดและคณะทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหอยลายเปลือกแช่แข็งเพื่อพระราชทานไว้ใช้ในการประกอบอาหารพระราชทานแก่บุคลากรทางการแพทย์และประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโรคโควิด -19 นายกฤตภาส สินทวนรงค์กรรมการผู้จัดการบริษัทไอทอสคอร์ปอเรชั่นจำกัดและกลุ่มบางกอกยูธกิฟวิ่งทรีทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายข้าวสารเพื่อพระราชทานไว้ใช้ในการประกอบอาหารพระราชทานแก่บุคลากรทางการแพทย์และประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโรคโควิด -19 พันโททันตแพทย์หญิงพรเพชรหรูจิตวัฒนาทันตแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าและนายณัฐพงษ์หรูจิตวัฒนากรรมการผู้จัดการบริษัทสหกฤตแวร์เฮาส์จำกัดทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายข้าวสารเพื่อพระราชทานไว้ใช้ในการประกอบอาหารพระราชทานแก่บุคลากรทางการแพทย์และประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโรคโควิด -19 ในโอกาสนี้ข้าราชการกรมพระธรรมนูญร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย จากนั้นเวลา 14:54 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายลี่ผิงหวังอัครราชทูตที่ปรึกษาฝ่ายเศรษฐกิจและพาณิชย์ประจำสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยและนายเจียหมิงจางประธานบริษัท Great Wall Motor ภูมิภาคอาเซียนและประเทศไทยพร้อมด้วยคณะเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายรถยนต์ เพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัย
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพระราชทานพระวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้ารับพระราชทานวัคซีนซิโนฟาร์มเพื่อกระจายฉีดให้กับประชาชนผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่เสี่ยงเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 4 กรกฎาคม 2564 วันนี้เวลา 13:34 น.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และประธานกรรมการมูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์ในพระอุปถัมภ์เสด็จออกณพระตำหนักทิพย์พิมานอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาพระราชทานพระวโรกาสให้ศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิมหานนท์เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นำคณะบุคคลต่างๆเฝ้ารับพระราชทานวัคซีนซิโนฟาร์มซึ่งได้พระราชทานงบประมาณจากมูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์ในพระอุปถัมภ์จัดซื้อ เพื่อนำไปกระจายฉีดให้กับประชาชนผู้ด้อยโอกาสผู้สูงอายุผู้พิการผู้มีรายได้น้อยและชุมชนในพื้นที่เสี่ยงหน่วยงานละ 6,400 โดสรวม 25,600 โดสเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 4 กรกฎาคม 2564 ดังนี้ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและคณะ พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและคณะ นายธวัชชัยชัยวัฒน์รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์และนายแพทย์ธาตรีสุนพงศรีผู้อำนวยการทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ปฏิบัติหน้าที่ผู้ตรวจราชการกรมและนายแพทย์ภูมินทร์ศิลาพันธ์รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาภรณ์และคณะ ด้วยทรงห่วงใยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 และทรงให้ความสำคัญในการป้องกันเพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดในประเทศให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ จึงได้พระราชทานพระนโยบายให้หน่วยงานในพระดำริทำการศึกษาวิจัยยารักษาการติดเชื้อโควิด -19 ตลอดจนจัดหาวัคซีนเพื่อกระจายแก่ประชาชนให้เข้าถึงวัคซีนได้อย่างรวดเร็วและเพื่อสนับสนุนการทำงานของภาครัฐในช่วงที่ประเทศยังมีวัคซีนไม่เพียงพอ ซึ่งราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ได้สนองพระดำริจัดหาวัคซีนตัวเลือกจากบริษัทซิโนฟาร์มผลิตโดยสถาบันชีววัตถุแห่งกรุงปักกิ่งหรือ BIBP สาธารณรัฐประชาชนจีนและเป็นวัคซีนที่ได้รับการอนุมัติจากองค์การอนามัยโลกหรือ WHO โดยวัคซีนซิโนฟาร์มล็อตแรกจำนวน 1 ล้านโดสได้จัดส่งถึงประเทศไทยแล้วเมื่อวันที่ 20 มิถุนายน 2564 และผ่านการตรวจสอบคุณภาพจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เมื่อวันที่ 22 มิถุนายนที่ผ่านมา สำหรับวัคซีนที่กระทรวงสาธารณสุขกรมราชทัณฑ์กรุงเทพมหานครและโรงพยาบาลจุฬาภรณ์รับพระราชทานในวันนี้ จะได้นำไปจัดสรรและบริการฉีดตั้งแต่วันที่ 25 มิถุนายนนี้เป็นต้นไป ซึ่งจะช่วยให้ประชาชนได้รับวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันโดยเร็วอันเป็นองค์ประกอบสำคัญในการป้องกันและลดการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในประเทศอย่างมีประสิทธิภาพ โอกาสนี้พระราชทานพระดำรัสเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินงานป้องกันและยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ต่อไป
สี่ท่านนี่ก็เป็น ผู้แทนของกลุ่มชน ก็หวังว่า จะนำไปใช้ ให้เกิดประโยชน์กับประชาชนไทย ตอนนี้ เราโดน โควิดนี่เอามากๆแล้ว ถ้าเราไม่แก้ไขตอนนี้เกรงว่า คนไทย จะได้รับความทุกข์ทรมานมากกว่านี้ คือ หนูก็เลยขอร้องทุกท่าน ให้ ทำการรักษา ทำการป้องกัน อย่างที่ ให้ เต็มอัตรา
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานรถพยาบาลฉุกเฉินและเครื่องมือแพทย์ให้แก่โรงพยาบาลในจังหวัดนครราชสีมา วันนี้ที่อาคารศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีจังหวัดนครราชสีมา ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีและผู้บริหารโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีพร้อมด้วยนายกสโมสรไรออนและสมาชิกไรออนเข้าร่วมพิธีรับรถพยาบาลฉุกเฉินและเครื่องมือแพทย์พระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทั้งนี้สโมสรไลออนสากลภาค 310E ได้จัดโครงการจัดหารถพยาบาลฉุกเฉินและเครื่องมือแพทย์น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเมื่อวันที่ 4 มีนาคม 2564 โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานรถพยาบาลฉุกเฉินและเครื่องมือแพทย์ให้แก่โรงพยาบาลในจังหวัดนครราชสีมาเพื่อบรรเทาปัญหาการขาดแคลนรถพยาบาลฉุกเฉินและเครื่องมือแพทย์เพิ่มศักยภาพและประสิทธิภาพในการดูแลรักษาผู้ป่วย โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีเข้ารับมอบรถพยาบาลฉุกเฉินพระราชทานจำนวน1คันเครื่องมือแพทย์พระราชทานเป็นเครื่องให้สารละลายทางหลอดเลือดดำจำนวน1เครื่องและเครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติจำนวน1เครื่อง ส่วนโรงพยาบาลในจังหวัดนครราชสีมาอีก4แห่งประกอบด้วยโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาโรงพยาบาลเทพรัตน์นครราชสีมาโรงพยาบาลปักธงชัยและโรงพยาบาลบัวใหญ่เข้ารับมอบเครื่องมือแพทย์พระราชทานเป็นเครื่องให้สารละลายทางหลอดเลือดดำโรงพยาบาลละ1เครื่องและเครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติโรงพยาบาลละ1เครื่องเพื่อใช้สนับสนุนการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์และบริการแก่ประชาชนชาวจังหวัดนครราชสีมาและใกล้เคียงให้ได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีต่อไป สภากาชาดไทยจัดตั้งครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยประกอบอาหารพระราชทานให้แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในจังหวัดตรัง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย ทรงห่วงใยและทรงตระหนักถึงความเดือดร้อนของราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 จึงพระราชทานพระราชานุญาตให้สภากาชาดไทยจัดตั้งครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยณวิทยาลัยเทคนิคตรังจังหวัดตรังเพื่อประกอบอาหารปรุงสุกใหม่สำหรับนำไปมอบให้แก่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดตรัง วันนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานในพิธีมอบอาหารพระราชทานครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยให้แก่ผู้แทนจากอำเภอสิเกาอำเภอนาโยงและอำเภอเมืองตรังรวม 3,714 ชุด จากนั้นประธานและคณะได้เดินทางเข้าเยี่ยมผู้สูงอายุผู้พิการทางการได้ยินและผู้ยากไร้ในตำบลบ่อหินตำบลนาเมืองเพชรอำเภอสิเกาพร้อมมอบอาหารพระราชทานน้ำดื่มและชุดทานน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด -19 ยังความปลาบปลื้มแก่ประชาชนที่ได้รับอาหารพระราชทานและต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบริจาคเงิน 99 บาทในโครงการพลังใจ 99 บาทก้าวผ่านวิกฤตโควิด -19 เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ต้องกักกันตนผู้สูงวัยที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้และไร้ที่พึ่งเพื่อลดความเสี่ยงป้องกันและเยียวยาในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ด้วยการสแกน QR Code ผ่านแอปพลิเคชันธนาคารในระบบ e-donation หรือโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาสำนักสีลมชื่อบัญชีสภากาชาดไทยเพื่อภัยพิบัติประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่บัญชี 001-1-34567-0 หรือธนาคารกรุงไทยสาขาสุรวงศ์ชื่อบัญชีสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่บัญชี 023-6-06799-0 สอบถามเพิ่มเติมโทร 1664 วันนี้จิตอาสาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดานำอาหารกล่องและน้ำดื่มมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลสิรินธรจำนวน 200 กล่อง ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์จำนวน 200 กล่องและสำนักสิ่งแวดล้อมจำนวน 100 กล่องพร้อมมอบแอลกอฮอล์ล้างมือเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ส่งมอบแรงใจแก่บุคลากรทางการแพทย์ในการรักษาผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในแต่ละวันจะมีบุคลากรหมุนเวียนมาบรรจุอาหารและนำส่งโรงพยาบาลในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล เพื่อสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนายกสภาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาในการทำความดี จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ